ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นอ่าเมื่อนี้ เนาะเรามาติดตามแนวทางลาวขาดปัดครับผมวันจันทร์ที่ยี่สิบหกด้วยพี่น้องเด้อ เนาะมาติดตามว่าอ่า ลาวขาดปัด อ่าของวันจันทร์นี่ เซียนเพิ่นจะฟันมาตัวใดได้พี่น้องเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับรอติดตามรับชมตัวเลขไปพร้อมๆกันครับ ขาดปัดครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าเล่า
ลาวขาดปัดพี่น้อง
ลาวขาดปัดครับผม
มาแล้วนะคะ
อ่าสำหรับวัน
อืม
วันจันทร์
วันจันทร์
ที่ยี่สิบหกเนาะ
ปล่อยหกคู่พี่น้อง
หกคู่หกหกหาง
ค่ะ หกหาง
หกคู่หกหาง
อ่ะ
อ่า
ได้บ่
เอ้าว่าได้ว่องนี่นี่ว่องตัวใดนี่ให้มันเด่น ลืมตัวนี้
มีตัวอะไรนะ
เจ็ดสี่หกสามเหรอ
อ๋อตัว
ฮะ
เจ็ดสี่หกสาม
เด่นนะ
เจ็ดสี่หกสาม
อืมตัวเด่น ไว้หกคู่
เอ้า หกสามเลขฟัน
เป็นใจได้บ่
เสียดายบ่
นี่เลย
ย่ามาน้ำก้นบ่
นี่เลยมันคนเนี้ย
ฮะ
ว่าแค่หมุนง่ายว่าเราบอกมาออกหมุนซ่าว่าเลยมาออก
ฟันยังไงจะได้ว่าหกสามงวดน่ะ
เห็นหกสามสามเหรอ
ฮะ
หกเห็นหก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 สามสามเลยน่ะ
เห็นหกสามสามเลย
อืมออกออกเสียออกออกสามแบบ
เห็นอยู่ใสเห็นอยู่ใส
ฝันไหมเห็นเราฝันมาก่อนเหรอ
เขาเจ้ามาเขียนให้บ่
ว่าก็ให้เขินเขินมาเลยนะ
นั่นคือเจ็ดสี่นั่นบ่
เฮ้ยเอซี่อะไรที่กันนะย่าแต่ว่าเห็นเหมือนมันสาม้
โอ พดปล่อยหกสามสาม
แม่สั่นคือว่าเพิ่นเอานี่ไหมพี่น้องเห็นไหม
อ่าฮะ
เมื่อไหร่สามสิบบาทซื้อกระดาษชุบยาเนี่ย
ให้เงินสามสิบบาท
ซื้อกระดาษชุบยา
ซื้อกระดาษอันม้วนยา
เออมันจะได้เห็นมันเด็กเห็นหกสามอ้าว
อยู่ในกระดาษบ่
อืม
ติ
อืม
โอ้เพิ่นอันพี่น้องเอาเงินให้สามสิบบาท
เออ
เอาไปซื้อกระดาษม้วนยา
กระดาษม้วนยา เหมือนไม้ออกนี่ออกเก้าสามสาม
เอางวดนั้นออกเก้าสาม
เก้าสามเก้า
อ่า
เก้าสามก็เก้าสามก็จะได้ก็
เพิ่น อ่าเพิ่นให้หกสามพี่น้อง
สามเก้าสาม
อ่าเลขฝันแต่ว่าบาทนี้บ่ถิ่มแม่นบ่นี่ มาตรงกับเลขคำนวณพอดีบ่
มันส้นกันพอดีเอาทันตัว
อ้าวพี่น้องเด้อหกสามบ่แน่บ่แน่ไม่แน่เพิ่นว่า
มันสามเจ็ดสี่นะมันส้นกัน
แต่ว่าเขาเจ้าเอาเงินให้สามสิบบาท
สามสิบบาท
โอ้
ออกเก้าสามจะมา
ออกเก้าสามพี่น้องฝันไว้หกสามสาม
โอ้แต่
ออกตัวกลับ แต่มือนี่บ่พลาด ออกตรงๆเลย
หกสามเจ็ดสี่แหละ
หกสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ ปาดโท เป็นยังไงบาทนี้พี่น้อง ลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อเอาช่วงบัลลังก์ขึ้นเพิ่นว่า อ่า อ่าหลังจากแม่นขามงวดจักหน่อย งวดเว้นงวดพี่น้องช่วงนี้ เนาะใส่ ความคิดหลายพี่น้องนอนกับบ่ได้นอน ทุกวันนี้ เนาะเพราะว่าต้อง คัดสรรตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะให้บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง อืมปวด
ซื้อตัวเดียวกันแล้ว
ฮะ
ซื้อตัวเดียวกันแล้ว
เอาผู้เฮ็ดกับลงทุนตัวเดียวกัน บ่ว่าเฮ็ดตัวนึงให้ เอฟ ซี อีกตัวนึงก็ของไปอักเอาตัวนึง
ไม่ได้ดอก
โอ้ เอาเลขมักจังๆเฮ็ดออกมาพี่น้อง แต่ว่าเลขฝันเพิ่นก็นำมา หกสามแต่นำมาคือเก่า แต่ว่ามันมาตรงกับคำนวณมันบ่งวนนี่ ติดสามบ่
สามกับสี่เนี่ย
สามกับสี่ อ่าถ้าใครอยากวิ่งอยากรวด วิ่งสามกับสี่ได้เลย พนาพนัน อืม โอ้ เอาคือว่ามั่นใจบ่วันจันทร์นี่ มีเห็นบ่
มีซื้อกันแล้ว
เออมีมีมีอยากอยากถือคือกันติ
ห้าเนาะ
โอ้พี่น้องอากาศร้อนมากวิบวับวับ
แต่ ไม่เสียตัวเดียวดอกเสียกันแล้วเสียอะไร
อากาศร้อนอบอ้าวนะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ทายห้ำอยู่นี่กะ เนาะตัวจะได้กล้องก็ร้อนพี่น้องคนก็ร้อนกล้องก็ร้อน อืม อ่า พี่น้องก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาแล้วคำนวณตัวจะได้แต่ละตัวนี่คนว่าโอ้ อ่าลำบาก เสียอ้อเมียอยู่ล่ะ
แจกแล้ว
โอ้ เอาถ้าใครอยากวิ่งวิ่งสามวิ่งสี่ได้พี่น้องเด้อ อ่าเน้นเน้นเม็ดเดียวก็คือหกสามเจ็ดสี่ อ่า ใครงบน้อย อ่าหกสามกับเจ็ดสี่ อ่า อืม
ทำไมเห็นได้หมอแผ่นมันมีเงินหลายถือสองตัวก็ได้
ฮะ
เงินหลายถือสองตัวก็ได้
ท่านงบหน่อยอีดี
อืม
สองตัวเท่านั้น
อืม
คือตัวที่ว่านี่บ่
หกสามเจ็ดสี่เท่านั้น
หกสามเจ็ดสี่เท่านั้น
อืม
อ่าชุดนั้นก็ มันเป็นสูตรเนาะ
อืมที่มันก็ได้
ก็เลยแจกแจงให้มากเพื่อกันเพื่อนั่นไปเนาะ
นั่นนะ
อืมแต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็มีแค่นั้นแหละพี่น้อง อ่าเนาะเพราะว่า ฝันบ่ล่ะฝันอีกวะ
ไม่ไม่ฝัน
บ่ฝันแล้ว
บ่
ข้าจะเก่งเลขอะไร ว่ามีเวลานอนย่ามเบ้นกับไปหาเฮ็ดงาน
ให้ลูกไหไหม
หือ
ลูกไห
โอ้ลูกบ่สบาย
อืม
เอาถือฝนพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้ อืมแต่อากาศเปลี่ยนแปลงทั้ง
เนี่ยเนี่ยสองตัวก็ได้
บน ฮะ
สองตัวก็ได้ สองตัวเขาอยู่สองตัวเนี่ยนี่มันมันมันก็มันมันก็ ก็ก็หกกับแปดหามมา
อ่ะ
มีก็หกสองกันมาก็ก็หกนี่ป่ะ
โอ้ปุ่นตำรา
ว่ากันสองแปดนี่มาสองแปดมากันมาสองแปดสองเก้ามา
เออ อืม
สองแปดสองเก้าเอง สองแปดสองมากัน
อืม อืมอ่าวัน
สองตัวก็ได้ไม่ยาก
วันศุกร์ที่แล้วมันตี
อืมสองตัวก็ได้นะ
สองแปดสองเก้า
นี่มันมีกันมีกันมีกันหกสาม
อืม
หกสามก็เป็นเจ็ดสี่มันมาหกสามเจ็ดสี่มา
อ่า
เจ็ดสี่ก็เพิ่งตรงทั้งหกสามมันขึ้นกัน
อืม
นี่แหละเจ็ดสี่หกสามมันขึ้นกันเท่านั้น
โอ
เท่านั้นแหละ
้
ตัวนั้นหนักนะเอาหนักกับหกสามหรือไป
หึ
หกสามมันหนัก
โอ้ เน้นเน้นหนักหนักว่าว่าสั่นพี่น้อง
หกสามมาเลย
หกสามเด้อ มีโอกาสไปบนไปล่าง
เอาขันต้นนั้นไม่รู้เรื่องแบบโบราณเมื่อกี้เนี่ยซื้อเนี่ย
เออแต่ว่า <laughs> ให้ตรงเลยก็พอแห้งเลยเต้
มาเอาทั้งสันทั้งนั้น ทั้งนั้น
<laughs> เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางที่ เส้นขาดปัดเพิ่นนำเสนอมาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งดีๆสักก่อน เนาะท่านตรงใจ อ่า สำหรับคนงบหน่อยก็ มีทำนั้นตามที่เห็น หกสาม ตัวร่องเจ็ดสี่ อ่านะพี่น้องเด้อ อ่าเอามาฝากเอามาตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละครับผมเนาะ ค่ากับข้าวกับน้ำค่าอ่า เติมน้ำมูกน้ำมันไปโรงเรียนให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน เอา ถ้าว่าถ้าใครอยากกันไว้พี่น้องเพื่อเล่นลอดเพื่ออ่ารุด
บนล่างเนี่ย
รุดไป
ที่บนล่างเนี่ย
อ่ามีบนมีรางเพิ่นว่าเนาะ ก็เอาชุดเต็มไป
เราซื้อสองตัวก้อนหกสามเจ็ดสี่ก้อนยังกินไรนะ
ฮะ งานขี้ไร่ต้องต้องมีตัวนี้
สองตัวนี่แหละ
โอ้ ยางบ่ซื้อต้องซื้อชุดนี้
อืม
สองตัวนี้ไว้ก่อน
อืม
อ่าแต่ว่าชุดนั้นก็น้ำยำเบิ้ง
อย่างเช่นเนี่ยหมดบนล่างเนาะ
อ่ามีบนมีราง โอ้
บนหลายเนาะเอาใช้กันพ่อใส่พ่อสอยไปเนาะ
อืมเอาพ่อได้ใส่ได้สอยเนาะพ่อได้คาด
ซื้อมือไป
อ่าปะทงปะทู่ไป ขายผักขายหญ้ากะแพงซุมื้อพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้เพิ่นก็เลยให้มาเป็นแนวทาง
ใครไม่อยากถือไป
ไผบ่อยากถือเพิ่นก็อยากถือคือกัน
ผู้เก่งกันผู้ผู้เก่งทู่กัน
ผู้เก่งก็ วิ่งว่านคือกันอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีหมานำ
เอาเสียเสียมันก็เสียแล้วกันแหละ
อ่าเอา ถ้ามีโชคมีหมานก็อย่าลืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเสี้ยนขาดปัดครับผม อ่าเนาะ อ่า อ่าเอมินก็บ่รู้จัก สูตรเพิ่นไปเพิ่นมามาทายห้ามซื่อๆเด้พี่น้องบ่ได้ใส่ หยังความคิดนำเพิ่นเด้
ตัวแตกพอดีนะ
อ่าเพราะว่ามันปวดหัวหลายพี่น้องเพิ่น คำนวณมาบ่แม่นน้อยๆหนังสือก็เล่มนึงนี่
เพราะว่าเห็นใจยันเนี่ยเห็นยันเห็นถือตลอดเนาะให้ได้นะธรรมดาเนาะ
อืม
ใจมันถือตลอดเนาะ
เพื่อพอดีคำนวณได้ข่อยเบิ่งแล้วบ่บ่เป็นตาสืบทอดดอกพี่น้อง เพราะว่าข่อย นอนบ่หลับแท้เนาะอ่าเอาให้เพิ่นเก่งออกมาแล้วละให้เฮาเอามาทายเอาง่ายกว่า
โรคปวดหัวดิ
อืม
อืม
อืม เอานี่คือชุดเต็มครับผม เนาะชุดเต็มถ้าใครอยากวิ่งวิ่งสามแล้วก็วิ่งสี่ เนาะจับคู่ให้หกสามเจ็ดสี่
ถูกบอกดิ
อ่า อ่าแล้วก็สี่แปด สองศูนย์ เอ่อล่องลงมาอีกก็คือสี่สามกับหนึ่งสอง
คู่มันเหรอแค่ดอกบนล่างเนาะ
โอ้ให้มาเป็นคู่ อ่าถ้าถ้าติดสี่ก็สี่แปดสี่สามถ้าติดสองก็สองศูนย์หนึ่งสอง อืม เป็นตัวกันเนาะตัวเสริมเนาะแม่นบ่ อืม เป็นจังได เบิ่งคักแล้ว โอ้โห โอ้
เมื่อนั้นละแค่นั้นละสองละ
โอ้เหมือนแล้ว
อืมแค่นั้นละแค่นั้นต้องตัวละ
<laughs> เอาซ้ำนี่ละจี
อืม
อ้าว เหมือนแล้วว่าสันพี่น้องนี่แค่นี้คักสุดๆแล้วล่ะ สำหรับวันจันทร์นี่เด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนี้
เป็นหลักดักมันนี่หาเก็ตไม่ผ่าถือทุ่งมือมาตัวนึง
ที่
อืม หาเก็ตเด้อ
หาหกเจ็ดเหรอ
อืมมาตัวนึงเงิน
โอ
บาง้ทีอมกันนี่
เออ
อืม
โอ้
เขาทุกมือแหละฮะยักรับปัญหาเก็ตกัน
อืมอืมอืม
แต่ว่ามืออื่นหาเก็ต
โอ้ เอาครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้ โชคๆมันๆนำลำเรื่อยๆน้ำกันครับผมสำหรับลาวขาดปัดแนวทางต่างประเทศพี่น้องเย็นวันที่ยี่สิบหกสิงหาเด้อพี่น้องเด้อสุขบ้านทุกคนทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ ทางช่องลำล่าไปครับผมสวัสดีครับ